นายสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกกต.ได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงนโยบายพรรคเพื่อไทยที่จะให้ประชาชนจำนวน ห้าสิบห้า ล้านคน ตั้งแต่อายุ สิบหก ปีขึ้นไป มีเงินในกระเป๋าดิจิทัลเพื่อซื้อสินค้าในรัศมี สี่ กิโลเมตร จากที่อยู่ในบัตรประชาชน โดยวงเงินที่ต้องใช้ในการนี้ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น ล้านบาท ฟังรายละเอียดจากการชี้แจงที่ระบุที่มาของเงินดังกล่าวไว้ คือจากการปรับปรุงงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในรายการดังนี้ หนึ่ง นำรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากประมาณการจัดเก็บภาษีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้น สองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท เนื่องจากมีการขยายตัวทางเศรษฐกิจ สอง การตัดงบประมาณจากโครงการของรัฐที่ไม่จำเป็น คาดว่าจะสามารถได้เงินหลายแสนล้าน สาม ลดงบประมาณจากโครงการบัตรคนจน ห้าหมื่น ล้านบาท มาเป็นกระเป๋าเงินดิจิทัลแทน ประเด็นดังกล่าวมีประเด็นต้องคิดให้ครบถ้วนคือ หนึ่ง รายได้ที่เพิ่มขึ้นจากประมาณการจัดเก็บภาษีที่เพิ่มขึ้น สองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ได้ถูกจัดสรรเป็นรายการงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านบาท จำนวนที่เหลือ หนึ่งแสนสองพัน ล้าน เป็นการชดเชยการขาดดุลงบประมาณ เพื่อให้งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขาดดุลให้น้อยลง สอง การทบทวนโครงการต่างๆของรัฐที่ไม่จำเป็นเป็นสิ่งที่สมควรทำ โดยสภาผู้แทนราษฎรจะต้องช่วยกันรีดรายการงบประมาณที่ไม่จำเป็นต่อการพัฒนาประเทศ เช่นงบการจัดซื้ออาวุธ งบการก่อสร้าง งบคุรุภัณฑ์ แต่เมื่อรีดออกมาแล้วหากรายการดังกล่าวมีฐานะเป็นงบลงทุน รัฐบาลต้องเพิ่มกลับเป็นรายการงบลงทุน เพื่อคงสัดส่วนงบลงทุนร้อยละยี่สิบของงบประมาณโดยรวม ตามข้อกำหนดในพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐ ไม่สามารถใช้ในรายการที่ไม่ใช่งบลงทุนได้ สาม การใช้โครงการดังกล่าวทดแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นแนวทางที่สามารถทำได้แต่ต้องแน่ใจว่าการดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งเพียงอย่างเดียว ไม่ใช่ให้สามารถรับสองทาง ซึ่งจะเป็นภาระต่องบประมาณของรัฐอย่างมหาศาลในอนาคต ลงท้าย แฮชแท็ก เสรีรวมไทย แฮชแท็ก ต้องมีเสรีรวมไทยไว้ตรวจสอบในสภา
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ